ผมขอสรุปอย่างนี้นะครับคำสั่งที่ออกไปเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น ส่วนแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานบริการและก็ประเภทเหมือนสถานบริการเนี่ยที่เคยสั่งห้ามไปแล้วแล้วก็ จนถึงวันที่2 เมษายนนะครับก็ขยายเวลาไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะขณะนี้สถานการณ์ ยังไม่ดีขึ้นนะครับ ในส่วนที่2นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบ นะการตั้งด่านนะครับก็จะแบ่งออกเป็นประเด็นแรกก็คือเรื่องของคนระนองเองนะครับ คนระนองถ้าเดินทางออกนอกพื้นที่ระนองนะครับ แล้วก็ กลับเข้ามานะครับ ท่านจะต้องกักตัวท่าน14 วันพอมาถึงด่านตรงนี้ก็รายงานตัวแล้วก็ กักตัว14 วันนะครับเพื่อให้ชัดเจนว่าท่านไม่ได้เป็นพาหะท่านไปธุระกรุงเทพไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้มาท่านไม่ได้เป็นพาหะนำไวรัสมาสู่ระนองนะครับ ในส่วนที่2นะครับในส่วนของ ประชาชนที่อยู่ชายขอบนะครับกระบุรีนะครับกับทาง ชุมพรเนี่ยนะฮะ ที่มาเช้าเย็นกลับไปทำงานเนี่ยนะครับท่านจะต้องมีหนังสือรับรอง จากนายจ้างท่านนะครับว่าท่านทำงานอยู่ที่นี่ที่นั่นนะครับ แล้วก็ไปเช้าเย็นกลับ โดย นายจ้างจะต้องรับรองมาแล้วก็ในกระดาษแผ่นนั้นต้องมีแปะรูปท่านมาด้วยนะครับเหมือนทำเป็น border pass ทำนองนั้นนะครับ ถามว่าในคำสั่งข้อที่3เนี่ยนะครับ มันรวม ไอ้ผู้ที่ยกเว้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางสาธารณสุขแพทย์พยาบาล รถฉุกเฉินนะครับ รถการเงินเจ้าหน้าที่สื่อสารอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะต้อง โชว์บัตรนะครับบัตรประจำตัวว่าท่านทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงหรือแม้กระทั่งธนาคารเนี่ยก็ให้ผู้จัดการออกหนังสือรับรองมาเมื่อกี้มีรายหนึ่งนะครับบอกทำงานอยู่ธกส.ที่วังใหม่เนี่ย แล้วเขามีหนังสือรับรองจากผู้จัดการมาเสร็จสรรพเลยนะครับผมก็ขอแค่เพิ่มว่าไปติดรูปออกมาเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ สำหรับเพื่อไม่ให้กระทบกับชีวิต นะครับและเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยนะครับ ยังมีอยู่รายหนึ่งบอกว่า ไปซื้อผักที่ชุมพรมาขายที่กระบุรีเนี่ยนะครับผมบอกว่าถ้าท่านประกอบอาชีพนี้นะครับ ท่านไปให้ผู้ใหญ่บ้านท่านรับรองมานะครับนะ ตรงนี้แล้วก็แปะรูปเหมือนกันเหมือน border pass แล้วก็ มีการรับรองจากเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยนะครับก็ท่านก็สามารถโชว์ต่อเจ้าหน้าที่ที่ด่านแล้วก็ไปได้ นะครับรถบรรทุกขนาดใหญ่รถ ห้องรถ รถแช่เย็นรถอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยผมก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการหมดแล้วนะครับขอมีหนังสือนำเท่านั้นเองว่าท่านไปไหน จะไปไหนจะไปลงที่ไหนแล้วก็จะกลับออกเมื่อไหร่ นะครับนะฮะตรงนี้ก็ ในส่วนของตรงนี้น่าจะครอบคลุมนะครับเป้าประสงค์ของคำสั่งฉบับนี้นะครับเพื่อรักษาระนองนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญจริงๆก็คือสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการที่จะหยุดการเคลื่อนคน นะครับประเทศนี้ขณะนี้ต้องการให้ 91% ของคนในประเทศเนี่ยหยุดการเคลื่อนไหว นะครับ นะฮะหยุดการเคลื่อนไหวเพราะอะไรคน เป็นพาหะของไวรัสนะครับถ้าเกิดคนหยุดการเคลื่อนไหวการปนเปื้อนมันก็จะลดลงนะครับ สำหรับระนองผมกราบเรียนท่านนะขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ ด้วยความเคารพว่า บุคลากรทางสาธารณสุขเราเนี่ย น้อย นะครับน้อยมากชุด PPE ใช้ได้ไม่กี่วันนะครับ ใช้ได้อีกประมาณแค่3 สัปดาห์ นะครับ งั้นทำไมเราไม่ประหยัดทรัพยากรและบุคคลโดยที่ทุกคนหยุดการเคลื่อนไหวไม่ทำตัวเป็นพาหะ นะครับรักษาเมืองระนองโดยไม่ปล่อยพาหะเข้าเมืองระนอง ผมยืนยันว่าไม่ได้ปิดเมือง อย่าใช้คำว่าปิดเมือง คนที่ยกคำว่าปิดเมืองปิดเมืองคืออะไรครับปิดเมืองคือเข้าไม่ได้ออกไม่ได้ รถอาหารการกินก็ไปไหนไม่ได้คือล็อกดาวน์เลยนะครับไม่ใช่ นะครับ นี่เราตรวจเข้มข้นเพื่อ ยกระดับการตรวจเข้มข้นเพื่อรักษาเมืองระนอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากทำความเข้าใจกับพี่น้องระนอง เราจะรักษาเมืองระนอง เราก็ต้องเข้มข้นไม่ให้พาหะ นำไวรัสเข้ามานะครับก็ มี อย่างอื่นอีกอันหนึ่งที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ พรุ่งนี้นะครับจะเริ่มรณรงค์กวดจับ กวดตักเตือนก่อนนะครับผู้ที่ไม่ใส่หน้ากาก เวลาออกจากบ้านนะครับอยู่ในที่สาธารณะเนี่ยนะครับนะตักเตือนนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมขอร้องนะฮะ ใส่หน้ากากนะครับ เนี่ยใส่หน้ากากพอเสร็จนะครับ ไอ้อย่างเงี้ย ผิด มันเข้าได้หมดทั้งจมูกทั้ง ปากนะครับงั้นพรุ่งนี้จะเริ่มนะฮะอาจจะมีด่าน ในเมืองนะครับ ทุกอำเภอนะฮะเพื่อตรวจ สำหรับ พี่น้องแรงงานเมียนมาที่เป็นลูกจ้าง นะครับ นายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานเมียนมา ท่านต้องไปกำกับกำชับ ลูกจ้างท่านให้ใส่หน้ากาก นะครับ เมื่อออกจากเคหสถานออกจากที่พักเนี่ยแหละนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว แล้วก็ให้พกบัตรประจำตัวด้วย นะครับ ถ้ามีการตรวจพบว่าไม่ใส่หน้ากากนะครับ จะมีการถ่ายรูปบัตรจดชื่อนะครับ แล้วเมื่อถึงคราวต่อทะเบียนแรงงาน ผมจะไม่ต่อให้ เพราะไม่ได้ เป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาก็ต้องออกนอกประเทศ นะครับ นี่เป็นมาตรการกระชับเข้ามาเพื่อรักษา คนระนองรักษาเมืองไทย นะครับนะฮะตรงนี้ก็ขอทำความเข้าใจกับนายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นชาวพม่า นะครับเนี่ย ผมพยายามทำทุกวิถีทางนะครับ ตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ เทสโก้ บิ๊กซี แมคโคร ท่านเข้าไปซื้อสินค้า ถ้าเขาจะ สงวนสิทธิ์ในการ จำหน่ายสินค้ากับท่านถ้าท่านไม่มีหน้ากาก เข้าห้าง นะครับ งั้นห้างสรรพสินค้าที่ผมยังไม่ปิดเนี่ยนะครับถ้าท่านอยากจะเข้าไปนะครับก็นั่นกวดขันเรื่องคนอายุเกิน60เด็กอายุต่ำกว่า5ขวบนะครับอันนี้ต้องกวดขันกันให้มากเนี่ยเสียงแง่ๆอยู่ข้างหลังเนี่ยทั้งที่รัฐบาลขอร้องเนี่ยนะครับก็ยังไม่สนใจ นะครับนะฮะตอนนี้ผมขอความร่วมมือพี่น้องระนองครับ ภาคใต้เราเหลืออยู่แค่3จังหวัด นะครับ เรารักษาฐานที่มั่นของเราให้ดีที่สุด เพื่อระนอง นะครับเพื่อประเทศไทย นะครับอย่าให้มันมีการระบาดในพื้นที่เลยนะครับขอบคุณครับ